หนึ่งเปโตรบทที่หเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงตักเตือนบรรดาผู้อาวุโสในพวกท่านในฐานะที่ข้าพเจ้าก็เป็นทั้งผู้อาวุโสและเป็นพยานถึงความทุกข์ทรมานของพระคริสต์และเป็นหุ้นส่วนที่จะรับศักดิ์ศรีที่กำลังจะปรากฏจงเลี้ยงฝูงแกะของพระเจ้าที่อูุด่าำกลางพวกท่านโดยเอาใจใส่ดูแลไม่ใช่ด้วยความฝืนใจ แต่ด้วยความเต็มใจตามพระประสงค์ของพระเจ้าไม่ใช่ด้ใจโลภในทรัพย์สิ่งของแต่ด้วยใจกระตือรือร้นและไม่เป็นเหมือนผู้ใช้อำนาจบาดใหญ่ข่มขีผู้ที่อยู่ในความดูแลแต่ให้เป็นแบบอย่างแก่ฝูงแกะนั้นและเมื่อพระผู้เลี้ยงผู้ยิ่งใหญ่เสด็จมาปรากฏพวกท่านจะได้รับมงกุฎแห่งศักดิ์ศรีที่ไม่มีวันร่วงโรยในทํานองเดียวกันพวกท่านที่อ่อนอาวุโส ก็จงยอมเชื่อฟังพวกผู้อาวุโสท่านทุกคนจงสวมความถอมตัวในการปฏิบัติต่อกันและกันเพราะพระเจ้าทรงต่อสู้คนที่หยิ่งจองหองแต่ประทานพระคุณแก่คนที่ถ่อมใจเพราะฉะนั้นพวกท่านจงถ่อมตัวลงภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าเพราะว่าพระองค์จะทรงยกพวกท่านขึ้นเมื่อถึงเวลาอันควร จงละความกังวลทุกอย่างของพวกท่านไว้กับพระองค์เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลายจงควบคุมตัวเองจงระวังระวัยให้ดีศัตรูของพวกท่านคือมารดุจสิงโตคำรามเดินวนเวียนเที่ยวสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้จงต่อต้านมันด้วยใจมั่นคงในความเชื่อโดยรู้ว่าพวกพี่น้องของพวกท่านทั่วโลกก็ประสบความทุกข์ลำบากอย่างเดียวกัน และหลังจากพวกท่านทนทุกข์ชั่วเวลาหนึ่งแล้วพระเจ้าแห่งพระคุณทั้งสิน้นเพื่อไดทรงเรียกให้พวกท่านเข้าในศักดิ์ศรีนิรันดร์ของพระองค์ในพระเยซูคริสต์พระองค์เองก็จะทรงฟื้นฟูจะทรงค้ำจุนให้มัน่นคงจะทรงเสริมเร็วแรงและจะทรงให้พวกท่านตั้งมั่นอยู่ขออนุภาพจงมีแด่พระองค์ตลอดไปเป็นนิสอาเมน ข้าพเจ้าได้เขียนอย่างย่อๆมาถึงพวกท่านผ่านทางซิลวานัสซึ่งข้าพเจ้าถือว่าเป็นพี่น้องที่ซื่อสัตย์คนหนึ่งข้าพเจ้าหนุนใจและเป็นพยานแก่พวกท่านว่านี่เป็นพระคุณแท้ของพระเจ้าจงตั้งมั่นคงอยู่ในพระคุณนั้นเธอผู้อยู่ในเมืองบาบิโลนซึ่งทรงเลือกไว้เช่นเดียวกันและมารโกบุตรของข้าพเจ้าฝากคำทักทายมายัางพวกท่าน จงทักทายกันด้วยธรรมเนียมจูอันแสดงความรักต่อกันขอสันติสุขดำรงอยู่กับพวกท่านที่อยู่ในพระคริสเถิด